โอ้จังเลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะไป ที่บ้านของป้าคนหนึ่งนะคะ เพื่อไปตามหาพันธุ์ไม้หายากไม่รู้จะมีหรือเปล่าไปลุ้นกันดูนะคะ อันนี้เราก็ไปกับโชเฟอร์เมานะคะ <laughs>
ไปไหนมาลุงสุรัตน์
ใครอ่ะ อ๋อลุงสุรัตน์เหรอ และตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงบ้าน
อ้าว
ป้าแล้วนะคะ คือเมื่อก่อนจำได้อะว่ารอบบ่ออะ จะมีบอนสีอยู่แต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว อันนี้ต้นอะไรวะเมา เนี่ย ดูโคนดิอย่างใหญ่เลย ดอกแบบเนี้ย ดอกน่ารักเนาะ
มันคือดอกอะไร
มีลูกด้วยอะแต่ไม่รู้ว่าต้นอะไรอะคือต้นอะไรวะ เราไม่รู้จักชื่ออะ คือวันนี้เราจะมาตามหาบอนสีนะคะ แต่ว่า เราไม่เจอ
เอามะพร้าวน้ำหอม
อะเมาสนใจอะไรนะ
มะพร้าว
ตอนนี้เมาสนใจมะพร้าวน้ำหอม มันแก่แล้ว เฮ้ยเมา บ้านป้าเกียวมีคนอยู่ไหม
ไม่มีอ่ะบ้านเก่าวะ
เออ
ไม่มี
ในป่าบ้านป้าเกียวอะ
อะไร
มีต้นไม้แปลกๆเยอะเด้อ
เหรอ
ไปดูไหม แล้วเมื่อกี้เราก็ไปบ้านป้าหลังแรกแล้วไม่มีไม้อะไรที่ เราจะเอามาปลูกได้นะคะ มันก็มีแหละ แต่เราไม่รู้จักชื่อมันเลยไม่รู้จะเอามาปลูก เราจะบอกชื่อว่าอะไร ก็เลยจะมาดูบ้านป้าหลังที่สอง นี่เลย นี่คือป่า
อุ้ยดูตา ดูตานี่เนาะ
นี่คือ ที่ของเขาทั้งหมดไหม
ใช่
หรอ ป่าใหญ่มากอะ และนี่เรามาบ้านป้าหลังที่สองแล้วนะคะเพราะว่าหลังแรกเนี่ยไม่เจอต้นไม้อะไร เมาจำได้ว่าไปตรงนู้นน่ะมันจะมีต้นมะขวิดตาควายอ่ะ
ฮะ มะขวิดตาควายมีแต่ตาขบตาควาย
เออตะขบตา <laughs> มะขวิดตาควายไม่มี
ไม่มีแล้วมั้ง
ต้น มะขบตาควายมีไหม
ตาขบ
ตะขบ ทุกคนและตอนนี้นะคะ น้องเมากำลังพาเราไปสำรวจนู่นเลย บึงบัวตรงนู้นนะคะ และตรงนี้ก็เป็นที่ป้าทั้งหมดเลยนะคะ คือแบบใหญ่มากอะ่ะ ก็คือตั้งแต่เล็กจนโตยังไม่เคยเดินมาถึงตรงนี้เลยนะเมาเขาอะ
จ้ะ
เออแล้วก็เดินเล่นแค่ในสวนตรงนั้นอะตรงที่มีคลองอะ
นะ
ยังไม่เคยเดินออกมาตรงนี้เลยอะ เดี๋ยวเราจะไปดูบัวกันนะคะ นู่นเลย
โอ้ยมีฝักด้วยอ่ะ
แล้วเดี๋ยวขากลับอะเราก็จะ เอาหัวปีกลับไปด้วยนะคะ อยากกินหัวปีทอดอยู่พอดีเลย
ใช่ทำเมื่อวาน
อย่า ดีเลยอะ แต่ป้าเกียวไม่ว่าใช่ไหม
เขามาเอาบอก
เขาบอกว่ามาเอาเลย ไปเอาเลยหนูเขาบอกเมื่อไหร่วะ
เขาบอกอยู่
อ๋อ
บางครั้งหนูก็มาเอาแบบไม่บอกเขา
โอเคโอเค
เราก็จะขอทีหลัง
โอเค โห ทางนะตรงนู้นมันจะดีกว่านะ
หากลับให้ลองเนี่ย
อ๋อ นี่นะคะ
โอ้ยไม่ได้ใส่ขายาวมา
โอ้โหขาลายหมดแล้วเมา
ใช่
ถึงแล้ว มีน้ำหรือเปล่าต้องมีดิ
มีดิ
อุ้ยนู่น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 เห็นตรงนู้นน่ะ
นะ
น่ะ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 จะเอาได้ไหมโอ้น้ำลึกเปล่าวะ
น้ำ ก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไป
ก้าวที่สองจมเลย
จม
ตรงนู้น
อุ้ย
เอาไม่ได้อะ
เอาไม่ได้ ลึกปะวะไม่ลึกก็เนี่ย
ลึก
มีลึกก็ดูจากลักษณะเนี่ย
ลงดิกลัวปิงอ่ะ
อุ้ย ดูฝักอุ้ยสองฝักสามฝักสี่ฝัก
โอ้น่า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 
นี่ไงมีไม้เนี่ย
เออ ไม่เกินความพยายามถ้าจะกินความพยายามของเมานะ แล้วถ้ามันหักตรงนั้นจะเดินลงไปเอาใช่ไหม
ก็เขี่ยมาเรื่อยๆไง
ได้มาแล้วนะคะทุกท่านค่ะและนี่ก็คือความพยายาม อยากจะกินของเมานะคะ
อุ้ยอันนี้
จะอยู่ไกลแค่ไหนก็สามารถเอามาได้
อยู่ขอบแบบไม่ต้องพยายามเลย
ไหนอะ
นู่นอะ
จะกินเหรอ กินก็ไปเอาสิคะ
แกะดิ
อ่ะลองชิมดิ
ไว้มีเม็ดเดียวเนี่ย
โถ นะ
เนี่ย
นอกนั้นอะป๋อ
ใช่ มันจะแบ่งกันกินยังไงเนี่ย
ก็ยังดีมากเม็ดนั้นมีอยู่
ไม่มี
ช่างมัน เธอกินไปดิ
กินไปเลยเขากินบ่อย
ความพยายามอะเอาไปเลย แล้วบอกรสชาติด้วย
อร่อย
ยังเลยแค่กัดเปลือก
หวาน
คุ้มค่าไหม
คุ้มใครอยากกินอีกอ่ะ
<laughs> ไปตรงนู้นดิมันใกล้ขนาดดีเนี่ย แบบเอื้อมเอาเลยไม่ต้องเอาไม้ไปหรอก โอ้ย ขาพลิก
พลิกซ้ายพลิกขวา
พลิกซ้ายพลิกขวา
หน้า นี่ค่ะ
นี่คื
อุ้ยเดี๋ยว
อผลพวงจากการที่แบบเราจะไปหาต้นไม้แปลกนะ
ดูต้นนั้นดิดูฝั่งนั้นดิ
มันลุกลามมาจนแบบว่า
อุ้ยตาม
ต้องมาหาบัวกินนะคะทุกท่านค่ะ โอ้โหแหวก
ว้าย
ถึงจะต้องแหวก ข้ามไปได้ไหม
อุ้ยมันอยู่ใกล้อ่ะแล้วจะเอายังไงอ่ะไม่กล้าไปต่ออ่ะ
ฮะ อ้าวทำไมไม่ไปต่ออ่ะ
กลัว
เมามาถึงขั้นนี้แล้ว
โอ้ยขาเขา กางเกงเขาขาสั้นนะ
มาถึงขั้นนี้แล้วนะ อ้าว เฮ้ย
อะไร
ทำไมมันเป็นหลุมอย่างเงี้ย
ใช่ ไม่ใช่
เมาส์บางทีเราอาจไม่ได้เดินอยู่บนคันนานะ
เดินอยู่บนผิวน้ำ
ตอนนี้เราเดินอยู่บนน้ำ อุ้ยอุ้ยหญ้านี้มันเหนียวเนาะ
ใช่ดูดิเห็นไหม
นั่นฝักนั้นดีกว่าโอ้ฝักอุ้ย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  นี่ทุกคน แน่ใจนะว่าเราเดินอยู่บนคันนา เฮ้ยเมา
ฮะ
มันแข็ง จริงๆนี่ดูมันเหยียบได้
เอาพี่มาน้อยเดินดิตัวเบาอ่ะ
อ้อยได้สบายเลย ไม่ใช่บ๊ะลงไปเลยนะ
โอ้ยเก็บยอดผักบุ้งนะ
เฮ้ย อ้าย
โอ้ยนู้นอยู่ริมๆเลย
เย
คน้ อะไร โอ้ย
โอ้แล้วเราก็ต้องกลับมาจุดนี้อีกแล้วโอ้ยหมวกเขา โอ้ยต้องลำบากขนาดนี้ไหมเนี่ยการหาพันธุ์ไม้หายากเนี่ย โอ้ยมาสรุปไม่ได้ค่ะพันธุ์ไม้หายากได้อะไรคะ
ได้บัวค่ะ
นี่ค่ะฝีมือจากพลังตัวเบาของดิฉันเองนะคะทุกท่านค่ะ คือแบบว่าโอ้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 
วางเลย
คือแบบเดินตัวเบาไปเอาบัวกลางบึงมาได้อะสุดยอดเลย แล้วเราก็ได้หมวกมาด้วยนะคะนี่หมวกเมานะคะ สวยมากเลยใบบัวและนี่ก็คือหมวกแอด สวยมากๆ
ว้ายบัวเว้ยบวกบวกหล่นบวก บวกบัวบัวหมวกเว้ย
หมวกบัวร่วง
อุ้ย ขอโทษค่ะขอโทษค่ะขอโทษ
เป็นเส้นทาง
ย้อนกลับเลยไหม
ทุลักทุเลที่แบบว่า สนุกมากเลย และสถานีต่อไปเราจะเข้าไปในสวนโน้นแล้วนะคะทุกท่านค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในสวนนะคะ เพื่อไปตามหาพันไม้หายากไปดูดิว่าวันนี้จะได้ไหมทุกคนและตอนนี้นะคะ เราเจอบางอย่างแล้ว แต่ว่าจะเป็นอะไรนั้นจะเป็นไม้หายากที่เราตามหาอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะเฮ้ยเมา
ว่า
มะพร้าวลูกเนี้ย
ดีละ มีน้ำไหม
ไม่มีน้ำมั้ง เขย่าดิ มีไหม
ไม่มี เสียดาย
มะพร้าวไม่ได้นะคะแต่เราจะไปเป้าหมายต่อไปเพราะว่าเป็นเราที่สิ่งที่เราหมายตาไว้นะคะ
แต่ว่ามันเหมือน มันเป็นโคลนอะ
ใช่เปล่า
ไม่เอา เดี๋ยวค่อยไปดูต้นอื่น
ใกล้แล้วนะทุกคนใกล้ถึงละ นี่ไงเจอแล้ว แทมแทม หัวปีนะคะที่เราหมายตาเอาไว้
เอายังไงอะ
ไม่ได้พันไม้หายากเราเอาของกินก่อนละกัน ก็เดี๋ยวโหนใบลงมา
ตัวหนูแค่นี้หนูจะไปถึง
เฮ้ยน่าเดี๋ยวจัดการเอง
อ่ะ
เดี๋ยวจะโชว์ให้ดู วิธีการเอาหัวปี อันดับแรกเราต้องโน้มมันลงมา โอ้ย เอา ไม่เป็นไรกิ่งนี้ไม่เป็นประโยชน์โอ้ยหมวกร่วงเลย ลงมา
เฮ้ย
จะได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้หรอก ฮึบเลย มันจะหัก
น้ำร่วงใส่ปาก หุย
จับตูดมันเลย
ฮะ
จับตูดมันแล้วก็บิดเลย
จับไม่ถึง
ถึงกระโดดแล้วก็จับเลย
แหมสาธิตง่ายจัง
จริง เออนั่น
เป็นไรไหม
เป็นสิ
เป็นไรอะ เย้ เดี๋ยวเขาต้องตามหาตัวว่า ต้นกล้วยกูหักได้ยังไง
โอ้ย
ขอโทษนะคะขอโทษนะคะ ต้นเดียวไม่เป็นไรหรอกมั้ง ทุกคนคะ ตอนนี้เราก็เข้ามาในป่าแล้วนะคะ เราเดินมา อุ้ย จะทั่วป่าแล้ว อุ้ย เราก็ยังไม่เจอต้นไม้หายาก แต่เรากำลังจะเจอบางอย่าง อยู่ข้างหน้าของเรา ทุกคนคะ เราก็เดินมาจนท้ายป่าแล้วนะคะ เราก็ยังไม่เจอพันไม้หายากเลยนะคะ แต่เรามาเจอสิ่งหนึ่ง นั่นก็คือ
โอ้โห
โอ้ บ่อน้ำที่ไม่มีน้ำเลย กี่วงวะนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 วง เฮ้ยเมามันเหมือนอะไร มันเดินอยู่ในขาเขาอะ
มดอะดิ
เรามาเจอบ่อน้ำที่ไม่มีน้ำนะคะ แล้วเราก็อุ้ยอะไรเดินอยู่ในรองเท้าอะ
ก็รองเท้า
แล้วเราก็ไม่เจออะไร อุ้ย หมวกก็ร่วง อุ้ยมดแดงไฟจ้า นี่ค่ะทุกคน สิ่งที่มันไต่ตามเรามา โอเค สำหรับภารกิจตามหาพันธุ์ไม้หายากเราในวันนี้อาจจะไม่สำเร็จนะคะ แต่ว่าเรา อุ้ย จะไปตามหาของกินอีกหนึ่งอย่างให้สำเร็จ นั่นก็คือหัวปีอีกหนึ่งหัวค่ะ จะได้แบ่งกันไปคนละหัวนะคะ ท่านคะ เพราะเราเห็นหมายตาไว้แล้วแหละ อยู่ตรงไหนวะ อยู่หน้าหน้าปะ
ไม่มีครบหรอก
โอ้ยดูดิ กัดทำไมเนี่ย ไปถึงแม้ว่าภารกิจตามหาไม้หายากเราจะไม่สำเร็จแต่ภารกิจตามหาของกินของเราสำเร็จค่ะ และนี่คือผลผลิตของพวกเรา ไม่ใช่ผลผลิตเขาเรียกว่าอะไรวะ ผลประกอบการ <laughs> นี่คือผลประกอบการในวันนี้ของพวกเราค่ะ นี่เลย โอเค กลับ